สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเหรียญ Neo นะครับหรือว่า NEO ว่ามันคืออะไรนะครับ โดย Neo เนี่ยก็จะมีเป้าหมายในการที่จะเป็นระบบพื้นฐานสำหรับโลก internet ในอนาคตนะครับ ตอนแรกเนี่ยเขาจะมีชื่อว่า Antshare นะครับ โดยเชื่อกันว่าเป็นโปรเจกต์บล็อกเชนสาธารณะแห่งแรกของจีนนะ เมื่อตอนนั้นเนี่ยก็เปิดตัวในเดือนกุมภาพันธ์ 2014 นะครับ จากนั้นเนี่ยก็เปลี่ยนชื่อเป็น Neo ในอีก 3 ปีต่อมาเนาะ โดยนักพัฒนาเนี่ยสามารถเข้ามาใช้ Neo ในการสร้าง Smart Contract หรือว่าสร้าง Decentralized Application ได้นะครับ ก็หลายๆคนก็อาจจะเรียกว่าเป็น Ethereum เวอร์ชันภาษาจีนนะครับ ก็โดยเชื่อกันว่าเป็นบล็อกเชนสาธารณะแห่งแรกของจีนที่เปิดตัวในเดือนกุมภาพันธ์ 2014 นั่นแหละนะครับ โดยหนึ่งในจุดขายที่ไม่เหมือนใครของ Neo Blockchain นะครับก็คือเขาบอกว่ามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งช่วยให้มั่นใจได้เลยว่าจะสามารถใช้งานได้ดีในอนาคต แล้วก็สามารถที่จะรับมือกับความต้องการที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วได้นะ ดังที่ได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ครับ โปรเจกต์เนี่ยก็ได้มีพัฒนาเป็นเวอร์ชัน Neo 3.0 แล้วนะครับ ซึ่ง Neo 3.0 เนี่ยก็ทำมาเพื่อเพิ่มความป้องกันในเครือข่าย แล้วก็ช่วยเพิ่มการประมวลผลธุรกรรมต่อวินาทีให้ได้มากขึ้น ก็คือปลอดภัยมากขึ้น แล้วก็ทำธุรกรรมได้เร็วมากขึ้นนะครับ เครือข่ายนี้เนี่ยจะต่างจากตรง เครือข่ายอื่นๆ ตรงที่มี native token ถึง 2 ตัวนะ ก็จะมีตัว Neo แล้วก็ตัว Gas นะครับ ก็ตามชื่อเลยนะครับตัว Neo Token เนี่ยก็จะใช้ในการร่วมลงทุนแล้วก็ร่วมโหวตนะครับ ส่วน Gas Token เนี่ยก็ใช้ในการชำระค่าธรรมเนียมต่างๆนะครับ โดย Neo เนี่ยก็จะใช้ Delegate Byzantine Fault Tolerance เนี่ยและคาดว่าบล็อกเชนเนี่ยจะสามารถประมวลการทำธุรกรรมได้หลายพันรายการต่อวินาทีนะครับ ก็จะมีความคล้ายๆกับ Delegate Proof of Stake นะครับ เนื่องจากกลไกทั้งสองเนี่ยอนุญาตให้ผู้ถือโทเค็นเนี่ยสามารถที่ทำการลงคะแนนให้ตัวแทนที่จะดำเนินธุรกรรมได้นะครับ ก็ถือว่าเป็น Ethereum เวอร์ชันภาษาจีนนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆ ถูกใจโปรเจกต์นี้ก็ไปอุดหนุนเหรียญเขาได้นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม